จะมาหาข้ามีเรื่องอะไร
กระหม่อมคิดถึงเจ้าแคว้นใหญ่
แล้วถืออะไรมาด้วย
กลอนที่กระหม่อมนำมาถวายเจ้าแคว้นใหญ่พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
นี่เจ้าเขียนเองเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ใช้ไส้เขียนใช่ไหม
พระเจ้าค่ะเจ้าแคว้นใหญ่
ดีมาก งั้นอ่านให้ข้าฟังหน่อย
พระเจ้าค่ะ น่าละอาย คนทำผิด น่าละอาย อยู่ๆก็เหมือนตายทั้งเป็น น่าละอาย
พอแล้ว กลอนผู้นี้ข้าจะเก็บเอาไว้
ขอบพระทัยไต้อ๋อง
เสนาทูดีกาให้ข้าแต่งตั้งรัชทายาท ขุนนางท่านใดมีความเห็นบ้าง ท่านอมาตย์
พระเจ้าค่ะ
ท่านเห็นว่ายังไง
กระหม่อม ไม่มีความเห็นพระเจ้าค่ะ
หากไม่มีใครคัดค้านข้าเลือกรัชทายาทไว้แล้วหาเรื่องทำพิธีประกาศออกไป
ขอยินดีต่อไต้อ๋อง
ขอยินดีต่อใต้อ๋อง ดีมาก <laughs> พอพี่
พระเจ้าค่ะ
ของที่ท่านทำได้ดีมากเลย
ไต้อ๋อง นี่เป็นแผนที่แคว้นต่างๆกระหม่อมให้นายช่างทุ่มเททำทั้งวันทั้งคืน จะเห็นได้ว่า มีแม่น้ำสานสวนล้อมรอบเมืองมองออกไปสุดลูกหูลูกตา
เฮ้ย ข้ามองแผนที่นี้แล้ว รู้สึกกังวลใจนัก <laughs> พวกท่านดู แคว้นอูเป็นส่วนหนึ่งของเมืองซานเหอ เราไกลจากศูนย์กลางอำนาจถ้ามองดีๆยากที่เราจะจู่โจม ทำให้ข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ
ไต้อ๋องมีพระเนตรกว้างไกลปรีชาสามารถ ทรงนำแคว้นอู ให้ปกครองใต้ล่า
ทูตไต้อ๋อง เรื่องการบุกแคว้นทางเหนือกระหม่อมยังเตรียมการอยู่หากทุกอย่างครบถ้วนลงตัวก็สามารถดำเนินการทันที
ท่านอำมาตย์ ท่านคิดว่าในตอนนี้ เรายังไม่พร้อมทำศึกอีกเหรอ
เรื่องยังไกลกว่าที่คิด
เรื่องกลยุทธ์ ที่จะบุกแคว้นทางเหนือนั้น ไม่ควรรอหลายวัน ที่ผ่านมานั้น ใต้เท้าทุกท่านต่างลงมติแล้ว บางคนเห็นด้วยให้บุกแคว้นหลู่ก่อน บางคนคิดว่าควรจะบุกแคว้นฉู่ก่อน <laughs> พูดไปพูดมา กลายเป็นว่าต่างอยากให้ยืดเวลาออกไปไล่บุกแคว้นอ่อนแอก่อน ตอนนี้ข้ากำลังคิดอยู่ว่า ยังมีวิธีไหนที่จะงัดมาใช้ได้ เวลานี้แคว้นต่างๆ แคว้นไหนแข็งที่สุด
แคว้นจิ้นพระเจ้าค่ะ
แคว้นจิ้นพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นทำไมเราไม่ใช้วิธี ลงมือครั้งเดียวได้ผลเกินคาดล่ะ
ไต้อ๋องทรงหมายถึง บุกแคว้นจิ้นซึ่งเป็นใหญ่
ผิดแล้วท่านเสนาตอนนี้ไม่ใช่เวลาบุกแคว้นจิ้น นอกจากแคว้นจิ้นแล้ว ยังมีแคว้นไหนอีก แคว้นฉีไง ขอพี
พระเจ้าค่ะ
รีบไปร่างหนังสือนัด ให้อ๋องฉีไปพบข้าที่อ้ายหลิงเพื่อล่าสัตว์ป่า
ไต่อ๋องทรงนัดอ๋องฉีไปล่าสัตว์ ทรงคิดเข้ารบกับแคว้นฉีซึ่งแข็งแกร่ง งั้นการปราบแคว้นต่างๆก็ ผู้ที่มีความสามารถอย่างนี้มีไต่อ๋องเพียงองค์เดียวด้วยพระปรีชาสามารถแคว้นอูของเราไม่ใช่แคว้นเล็กๆที่เอาแต่ห่วงหน้าพะวงหลัง ปราบปรามแคว้นฉีสยบแคว้นเย่ได้อ๋องเย่ซึ่งไม่เคยใครยังต้องสวามิภักดิ์ ไม่มีแคว้นไหนที่ไต้อ๋องทรงปราบไม่ได้กระหม่อมขอไปร่างหนังสือก่อน
ช้าก่อน ทูตไต้อ๋อง
วันนี้เลิกประชุมท่านอำมาตย์ มีอะไรไว้พูดพรุ่งนี้
พระ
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 เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เจ้าข้า
โอ้ ช้าก่อนเถอะเสนา ขอถามหน่อยเถอะ ท่านกำลังคิดทำลายแคว้นอูของเราให้แหลกลานเหรอ
นี่ท่านอำมาตย์ หมายความว่ายังไง
ทำไมต้องประจบไต่อ๋องด้วย เรื่องที่ท่านทูลเสนอให้องค์ชายโยเป็นรัชทายาทนะ เรื่องนี้ข้าไม่ขอคัดค้าน แต่เรื่องให้ตีแคว้นฉีนี่สิ
เรื่องการบุกแคว้นฉีเป็นความคิดส่วนตัวของข้าเองเหรอเรื่องนี้ไต่อ๋องก็ทรงเห็นดีด้วย ไต่เท้าเราเป็นแค่ขุนนางสมควรทำตามผู้เป็นนายถึงจะถูกนะ
<laughs> คนเป็นขุนนาง สมควรทูลเตือนความผิดพลาดของไต้อ๋อง แต่ว่านี่ท่าน กลับยุยงส่งเสริมให้ไต้อ๋องทรงทรนง ท่านทำเพื่อลาภยศของตัวเอง แม้แต่ต้องสูญเสียแผ่นดินท่านก็ไม่ใส่ใจท่านเป็นขุนนางภาษาอะไร
ข้าไม่โกรธท่านหรอก เรื่องการบุกแคว้นเหนือท่านอำมาตย์อู่ไม่มีแผนใดๆสินะ ถึงได้พานโกรธข้า ข้าเข้าใจว่าไต้อ๋องยังเคารพท่านอยู่ เพียงแต่เรื่องบุกแคว้นเหนือไต้เท้าไม่มีแผนการอะไรเลย ข้าอยากเตือนท่านอย่างหนึ่ง ท่านควรอยู่บ้านข้าก่อน รอฟังข่าวดีจากไต้อ๋องจะดีกว่าที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปวิ่งมา
ท่านเสนาทำไมควรพูดกับใต้เท้าแบบนี้นะ
รักษาตัวด้วย
นี่เจ้า
ท่านเสนา ท่านอำมาตย์ ทำไมต้องโกรธเขาด้วยล่ะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
นาย
ท่านพ่
<laughs> ว่าไง
อ การออกรบครั้งนี้ลูกขอตามเสด็จไปด้วยคนนะ
เจ้าจะอยากไปทำไม
ลูกเห็นการฆ่าศัตรูสร้างความชอบ
<laughs> ดีมีความมุ่งมั่น เรื่องนี้ใครสอนเจ้านี่
ท่านเสนาพระเจ้าค่ะ
ทูลไต้อ๋องท่านอำมาตย์ขอเข้าเฝ้า
งั้นเหรอ งั้นเชิญเข้ามา
พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะจะไปเล่นก่อนเถอะนะ
พระยาค่ะ
ท่านอมาตย์
กระหม่อมทูลลา
เอาแต่อมาตย์ ยังไม่ทันพูดอยู่ๆก็ลาแล้วเหรอ
ความจริงกระหม่อมคิดจะมาทูลเตือนไต้อ๋องเรื่องการออกศึกแต่ว่าไต้อ๋องทรงฉลองพระองค์ชุดออกศึกกระหม่อมจึงไม่คิดจะทูลอะไรอีกแล้ว
ท่านอมาตย์ท่านวางใจเถอะการรบครั้งนี้ข้าเชื่อมั่นว่าต้องชนะศึกแน่ๆ
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้ไต้อ๋องทรงได้รับชัยชนะ
<laughs> ข้าได้ยินว่าท่านอามาตย์อูกับท่านเสนาปอพีทะเลาะกันหลังเลิกประชุมอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไต้อ๋องทรงรู้สึกน่าขำแล้วสิพะยะค่ะ
ท่านกังวลอะไรข้าเข้าใจเป็นอย่างดี ถ้ารอฟังข่าวเรื่องข้ารบได้ชัยชนะเถอะ ข้าออกศึก ดังนั้นทางนี้ฝากท่านดูแลด้วยนะ
ทูลไต้อ๋องทรงตัดสินพระทัยนำทัพออกศึก กระหม่อมอยากทูลเตือนไต้อ๋องว่าอย่าทรงทำการรีบร้อนนักขอให้ทรงออกศึกด้วยความรอบคอบพะยะค่ะ
เอาละข้ารู้แล้ว <laughs> ไม่ต้องรอท่านอามาตย์
ไต้อ๋อง ดูมันท่านอำมาตย์จะไม่พอใจพระเจ้าค่ะ
<laughs> เขาแก่มากแล้ว
แต่กระหม่อมได้คัดเลือกคนเอาไว้คนหนึ่งเพื่อส่งไต้อ๋องเดินทางเชิญไต้อ๋องทรงทอดพระเนตร
โกเจียน เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงนำทัพออกศึก
เพื่อเป็นหนึ่งในใต้ล่า
เจ้ารู้ก็ดี แคว้นฉีแข็งแกร่งแต่ข้าต้องการให้พวกนั้นเห็นถึงความเก่งกล้าของข้า
พระเจ้าค่ะไต้อ๋องต้องมีชัยในศึกนี้แน่
โอเจียนหลังเจ้าและคำมงคลของเจ้าทำให้ข้าฮึกเหิม กองทัพของข้า ต้องเปลี่ยนแปลงไปแน่
พระเจ้าค่ะ
ไป ย่า
แต่เท้า
ไต่อ๋องเสด็จไปแล้วเหรอ
ปอผีตั้งใจนำโกเจียนมาหน้าวัง โกเจียนแสดงความยินดีต่อไต้อ๋องด้วย
ไต่อ๋องเสด็จออกศึกครั้งนี้ เป็นลางร้ายมากกว่านี้นะ
ไม่หรอกมั้ง ไต้อ๋องทรงระดมกำลังมาทั่วทั้งแคว้น พวกทหารต่างเก่งกล้าสามารถทุกคนมีแคว้นเย่ส่งเสบียงและทหารมาให้เรื่องชัยชนะ คงจะไม่ใช่เรื่องยากหรอก
ความสามารถของไต้อ๋องเจ้าชนะแคว้นฉีไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่ที่น่าแค้นใจคือโกเจี้ยนทำเป็นแกล้งสวามิภักดิ์ทำให้ไต้อ๋องทรงทรนงและยิ่งพยองมากขึ้น เจ้าก็รู้ว่าคนพยองแพ้ได้ง่าย ดูนี่สิ ทหารของเรา ต้องเดินทางไปอ้ายหลิงเส้นทางเนี่ยเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆหากไม่สามารถเอาชนะแคว้นฉีได้เมื่อนั้นแคว้นฉีจะต้องตลบหลังทัพของเรา ทหารของเราคงระส่ำระสายแน่ๆคิดไปแล้วอันตรายเหลือเกิน
แต่ว่า แคว้นฉีจะโจมตีตลบหลังเราได้ยังไง ในเมื่อด้านหลังเราเป็นแคว้นจิ้น
แคว้นฉีสามารถยืมเส้นทางแคว้นจิ้นแอบตลบหลังทัพเรา
ที่ท่านคิดว่าแคว้นจิ้นจะช่วยฉีไหม
วันนี้ไต้อ๋องสมุแคว้นฉี พรุ่งนี้จะสถาปนาเป็นฮ่องเต้ไม่ว่าใครก็มองออก แล้วคิดว่าแคว้นจิ้นจะมองเรื่องนี้ไม่ออกหรือไง
อืม
รายงานเจ้าอ๋องทหารฉีมาปล้นค่ายเราถูกล้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ไต้อ๋อง
อะไรนะรีบไป
เฮ้ยลุยลุยเข้าไป
ลุยลุย
เฮ้ย
ไป
บอกกันไว้
ลุยเลย
เอาให้เรียบ
เอา
เฮ้ย
เอาให้หมดเลย
เอา เผาค่ายมัน
คิดไม่ถึงว่าทหารฉีจะใช้วิธีนี้
เผา นี่นะเฮ้ยหนีแล้วหนีออกมาจากกระโจมแล้ว
เอาเลย
เผาให้หมดเลย เผาค่ายมัน
เอามัน
โอ้ยหนีแล้ว
ไต้อ๋อง
เร็ว
ทรงสั่งถอยทัพเถอะ
เร็ว โอ้
ไม่มีคำว่าถอย หาทุกคน ลุยฝ่าไปพร้อมกับข้า
ลุย
ลุยลุย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ย ข้านะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไต้อ๋องอย่าได้ทรงกลัวไต้อ๋อง ไต้อ๋อง
อ้าว
อย่าได้ทรงกลัว
สมทบแล้ว
ดูสิท่านอำมาตย์นี่ ทัพของท่านอำมาตย์มาแล้วเด้อ
ไต้อ๋องเราบอกมาช่วยแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านอำมาตย์มาแล้ว
เอามาไปเอาไป
ท่านอำมาตย์มาแล้ว
ไต้อ๋อง ทูตไต้อ๋อง กระหม่อม นำทัพมาช่วยแล้วพระเจ้าค่ะ ระวังพี่ค่ะไต้อ๋อง
ท่านอำมาตย์ท่านอำมาตย์
ธนบัตร
ท่านอำมาตย์
ธนบัตร
เรียนไต้อ๋องธนมาตพ้นขีดอันตราย
อ๋อดีมากไปพักได้
พระเจ้าค่ะ
ไต้อ๋อง ขออย่าได้ทรงห่วง กระหม่อมไม่ตายง่ายๆหรอกพระเจ้าค่ะ เจ็บแค่นี้ ไม่หนักหนาอะไร
รายงานไต้อ๋องทหารที่มาปล้นค่ายถูกขับไล่หนีกระเจิงไปแล้วพะยะค่ะ
ไปได้แล้ว
พระเจ้าค่ะ
ข้าละอายใจนัก คืนนี้ หากท่านอำมาตย์ ไม่นำทหารมาช่วย ข้าคงไม่รอดมาได้
โอ้
ไต้อ๋อง
โอ้
ท่านอำมาตย์บาดเจ็บสาหัส ทรงถอยก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
ก็ดี รีบออกคำสั่งให้ถอยทัพ
อย่าถอยพระเจ้าค่ะ ไต้อ๋อง ความจริง กระหม่อมไม่เห็นด้วยที่ทรงตีแคว้นฉี เรื่องการศึกไม่ควรวู่วามพระเจ้าค่ะ ทรงนำทัพมาแล้ว อย่าได้ถอยทัพกลับง่ายๆบุก เราต้องบุกจนกว่าอีกฝ่ายจะแพ้ บุกจนกว่าศัตรูจะขวัญหนีดีฝ่อ ให้ศัตรู ไม่กล้ามองข้ามพวกเราได้อีกพระเจ้าค่ะ โอ้
อ๋อท่านอำมาตย์ ถ้างั้น ข้าจะทำตามที่ท่านแนะนะ เสนา ถ่ายทอดคำสั่งเตรียมทหารบุกแคว้นฉีอย่างต่อเนื่องจนกว่าพวกนั้นมันจะยอมแพ้บุกต่อไปเลย
พระเจ้าค่ะ
ยินดีต่อไต้อ๋องที่ทรงได้ชัยชนะ
ยินดีต่อไต้อ๋องที่ทรงได้ชัยชนะ
ทูลไต้อ๋อง ท่านอำมาตย์จากแคว้นฉี มาขอเข้าเฝ้าไต้อ๋องเพื่อแสดงการสวามิภักดิ์
วันนี้ข้าไม่อยากพบใครไปบอกเขา อีก2 วันค่อยมาคุย
รับด้วยเกล้า
ไต้อ๋อง แคว้นฉีได้เข้มแข็งมานานตอนนี้ยอมก้มหัวให้แคว้นอูของเราแล้ว
<laughs> การรบครั้งนี้ ข้าพอใจมาก ท่านอำมาตย์คาดการแม่นยำนำทหารมาช่วยเหลือข้าไว้ทันไม่งั้น ข้าคงจะไม่รอดแล้ว และไม่สามารถได้รบชัยชนะอย่างที่พวกท่านเห็น ครั้งนี้ คนที่มีความชอบสูงสุด ก็คือท่านอำมาตย์อูจือซี คือคนที่แคว้นอูควรเคารพ พูดได้ว่าเราได้คนเก่งมาช่วยงาน มีกองทัพเรือที่เก่งกล้า ความจริง สิ่งที่แคว้นอื่นเกรงกลัว คือการที่เรามีอำมาตย์เก่งกล้า ดังนั้น คำพูดของท่านอำมาตย์อู ข้าจำเป็นต้องเชื่อฟัง ถ่ายทอดคำสั่งข้า ให้บำเหน็จท่านอำมาตย์ทองพันชั่ง กับปลา50 ตัว
ไต้อ๋องทรงปราดเปรื่อง
ไต้อ๋องทรงปราดเรื่อง
ออกไปได้
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ